สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาถึงวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับงานเปิดโลก ไอที พลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่า โดย ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบครัวข่าวสาม และสำนักงาน กสทช นะคะ งานนี้ก็จัดขึ้นทั้งหมด สี่ วันกับ แปด หัวข้อสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วยการใช้ ไอ ที ค่ะ หลังจากเปิดงานโดยคุณสำราญฉัตรโทและพันเอกดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณแล้ว ก็เริ่มต้นเสวนากันในหัวข้อ เทคนิคการใช้ ไอ ที เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำการค้าทำธุรกิจ โดยคุณพาทีสารสิน ซี อี โอ นกแอร์ และคุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ เจ้าพ่อ e-commerce เมืองไทย ให้คำแนะนำในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ด้วย ไอ ที ซึ่งเราขอยกมาเพียงบางส่วนมาพูดถึงกันนะคะ การขายของออนไลน์ไม่ว่าจะผ่าน Facebook Instagram ไลน์ หรือผ่านเว็บ ทางเว็บของตัวเอง หรือฝากขายยังเว็บที่เป็นศูนย์กลางอย่างเช่นตลาด ดอท คอม ก็เป็นอีกช่องทางในการเพิ่มรายได้ แม่บ้านก็สามารถเลือกขายของจากสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือว่าคลุกคลีอยู่แล้วผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ได้ค่ะ ทั้งยังประหยัดเวลาและลดรายจ่ายเรื่องสถานที่อีกด้วย ซึ่งยิ่งถ้าเป็นสินค้าประเภทคอนเทนต์อย่างเช่นรูปภาพวิดีโอ ก็เอามาขายได้ จะสามารถเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายเรื่องค่าขนส่งได้สบายๆค่ะ แล้วสินค้าอะไรล่ะที่ขายดี สินค้าที่ขายดีบนโลกออนไลน์ก็อย่างเช่นสินค้าที่หายาก และสินค้าที่คนมักไม่กล้าไปซื้อที่หน้าร้าน เพราะว่าไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน อย่างเช่นชุดชั้นใน ซึ่งผู้ชายอาจจะซื้อให้ผู้หญิงก็ได้ และถุงยางอนามัยแปลกๆเป็นต้น อีกสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือผู้ซื้อยุคนี้นะคะ เขามักจะอ่านรีวิวสินค้าหรือว่าค้นหาคอมเมนต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ตกันก่อนที่จะซื้อค่ะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังไม่ทำอะไรไม่ดี จนกระทั่งมีคนมาคอมเมนต์ต่อว่าบนโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าบนเว็บบอร์ด เพราะว่าจะกลายเป็นหลักฐานให้ลูกค้ารายอื่นเห็น แล้วก็ไม่กล้ามาซื้อกับเรานั่นเอง และการที่จะขายดีก็ต้องให้ลูกค้าหาสินค้าของคุณเจอผ่าน Search Engine อย่างเช่น Google ซึ่งถ้าหน้าเว็บไซต์ของคุณติดอันดับต้นๆของผลการค้นหาของ Google ก็จะมีผู้เข้าชมสินค้าของคุณมากขึ้น วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็อย่างเช่นให้มีชื่อสินค้ายี่ห้อรุ่นอยู่ในหน้าเว็บของคุณอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ซ้ำกันหลายๆครั้ง แต่จริงๆยังมีเทคนิคอีกมากมายกว่านั้นค่ะ ซึ่งอาจจะต้องพึ่งบริการของมืออาชีพ ที่ก็มีบริษัทที่รับจัดการเรื่องนี้อยู่ค่ะ อีกข้อที่น่าสนใจก็คือการทำงานผ่านคลาวด์ อย่างเช่นการใช้บริการฟรีอย่าง Google Doc เพื่อแชร์ไฟล์งาน แชร์ปฏิทินกันระหว่างทีมงาน ก็จะช่วยลดต้นทุนในการประชุม การทำงาน และยังเพิ่มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถซิงค์ข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์จากมือถือได้อีกด้วยค่ะ ยังมีบรรยากาศและก็เนื้อหาของหัวข้ออื่นๆอีกมากมายให้ติดตามกันได้ในตอนต่อๆไปนะคะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัส สวัสดีค่ะ